ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อเรื่องการแปลงเลขฐาน 10 ไปเป็นเลขฐาน ต่างๆนะคะ ค่ะ ระบบตัวเลข หรือระบบเลขฐานนะคะ จะมีเลขฐาน 10 มีเลขอยู่ 10 ตัวคือ 0 ถึง 9 ฐาน 2 มีเลขอยู่ 2 ตัวคือ 0 กับ 1 ฐาน 8 มีเลขอยู่ 8 ตัวคือ 0 ถึง 7 ฐาน 16 ประกอบด้วยตัวเลข 10 ตัวคือ 0 ถึง 9 และ A ถึง F A จะมีค่าเท่ากับ 10 B มีค่าเท่ากับ 11 C มีค่าเท่ากับ 12 D มีค่าเท่ากับ 13 E มีค่าเท่ากับ 14 และ F มีค่าเท่ากับ 15 นะคะ ค่ะ การแปลงเลขฐานนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 สเต็ป สเต็ปแรกก็คือให้เราตั้งโจทย์นะคะ ยกตัวอย่างมาเป็นเลข 200 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ของเลขฐาน 2 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่เลขฐาน 8 และเท่ากับเท่าไหร่เลขฐาน 16 นะคะ สเต็ปที่ 2 นะคะ คอนเซปต์มันก็คือให้เอาเลขฐาน 10 ตั้ง ต่อมาก็จะเป็นให้เอาเลขฐานที่ต้องการมาหารออก ก็คือหารสั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเก็บคำตอบคือเศษจากล่างขึ้นบน ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสเต็ปที่ 3 แล้วนะคะ เรามาดูกันตัวอย่างแรกเลยค่ะ ตัวอย่างแรกก็จะเป็น 200 เท่ากับเท่าไหร่ของเลขฐาน 2 นะคะ เราก็มาตั้งหารเลยค่ะ บรรทัดแรกนะคะ 200 หาร 2 ได้ 100 เศษ 0 บรรทัดต่อมา 2 เท่าไหร่ได้ 100 นะคะ 2 5 เท่ากับ 10 เท่ากับ 0 เท่ากับ 50 นะคะ เศษ 0 ต่อมาเราก็จะเอา 2 มาหาร 50 นะคะ 2 เท่าไหร่ได้ 50 2 25 นะคะ เศษ 0 ต่อมาเราจะเอา 2 มาหาร 25 ก็จะได้ 12 นะคะ เศษ 1 ค่ะ ต่อมาเราก็จะเอา 2 ไปหาร 12 ก็จะได้ 6 เศษ 0 นะคะ เราก็จะเอา 2 มาหาร 6 ต่อไปค่ะ 2 3 เป็น 6 เศษ 0 ค่ะ เราจะเอา 2 มาหาร 3 นะคะ 2 เท่าไหร่ได้ 3 ก็จะเป็น 2 1 เป็น 2 นะคะ ก็จะเป็นเศษ 1 ค่ะ ก็จะได้ 200 เท่ากับ 11001000 ฐาน 2 นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่ 2 200 เท่ากับเท่าไหร่ของฐาน 8 นะคะ เราก็จะเอา 200 มาตั้งหาร 8 8 เท่าไหร่ได้200 8 25 ได้200 เศษ0นะคะ ต่อมาเราก็จะเอา 8 มาหาร 25 8 เท่าไหร่25 8 1 8 8 2 16 8 3 24 นะคะ 8 3 24 ก็จะเป็นเศษ1ค่ะ ก็จะได้200 เท่ากับ 310 ฐาน 8 นะคะ ค่ะ เรามาถึงตัวอย่างที่ 3 แล้วนะคะ 200 เท่าไหร่เท่ากับฐาน 16 นะคะ เราก็จะเอา 200 มาหาร 16 200 16 16 เท่าไหร่ได้200 นะคะ 16 12 ได้ 192 นะคะ ก็จะเป็นเศษ 8 จะได้คำตอบเท่ากับ 200 เท่ากับ C8 ฐาน 16 C ในที่นี้ก็คือเลข 12 ที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้นคลิปนะคะ สรุปนะคะ การแปลงเลขฐาน 10 ไปเป็นเลขฐานต่างๆ 1. นิยมใช้เลขฐาน 10 มากกว่าเลขฐานอื่นๆ 2. ใช้สมการหารสั้นในการหาคำตอบ 3. ใช้เศษที่ได้จากการหารเรียงจากล่างขึ้นไปเป็นคำตอบนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ